เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้นะคะ เรายังอยู่บนภูผาฟ้าน้ำนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ก็จะมีจิตอาสาของพวกเรานะคะ ร่วมกันมาปลูกถั่วที่แปลงวิริยะนะคะ ซึ่งแปลงนี้นี่คือเราเดิมคือปลูกข้าวข้าวดอยนะคะ แล้วเราก็จะมีการถอนหญ้าต่างๆนะคะ แม้กระทั่งมายาลาบเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็จากเมื่อวานนี้ที่เราได้ไปทำแปลงแล้วหนึ่งแปลงนะคะ ในส่วนของการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ เราก็จะได้ถ้าเราไม่ได้มาถอนเนี่ยค่ะ ตรงฝั่งนู้นนะคะ ก็จะทำให้ตัวมายาลาบเป็นดงเยอะแยะเลยนะคะ ก็ตรงจุดต่างๆที่เรามาเคลียร์นะคะ ในมายาลาบนี่ก็เมื่อวานนี้เราได้นำไปประกอบอาหารนะคะ มายาลาบเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ ในซึ่งก็รสชาติเห็นคนที่รับประทานบอกว่ามีรสชาติขมเล็กน้อยนะคะ ก็นำมาทานได้ค่อนข้างดี แล้วสรรพคุณของมายาลาบเองเนี่ยก็มีส่วนสรรพคุณหลายตัวอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดความปวดเมื่อยก็สามารถรับประทานได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใหญ่เกินไปเนี่ยเขาก็จะมีหนามก็จะทำให้ถอนยากนะคะเดี๋ยวเรามาลองพูดคุยกับจิตอาสาที่มาทำแปลงในบริเวณนี้กันนะคะเจริญธรรมค่ะคุณป้อม
เจริญธรรมค่ะ
อ่าเป็นยังไงคะยามเช้าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็กำลังดี
<laughs>
<laughs> ไม่เย็นนัก ไม่ร้อนนักเป็นอย่างปานกลาง
ไม่ร้อนนัก <laughs>
ก็
แล้ววันนี้เรามาปลูกถั่วกัน
มาปลูกถั่ว อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นแปลงข้าว
อ่า อ่าฮะ
แปลงข้าวมาตรฐานเลยนะคะ เพราะว่าใช้สายน้ำหยดด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
เพราะว่าตอนที่เราปลูกมันเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ แต่ตอนนี้หน้าฝนละ
ค่ะ
เราก็เลยไม่ต้องใช้สายน้ำหยด
อ่า ก็คือเดิมที่เราแผนไว้เนี่ย ก็คือหน้าแล้ง แล้วเราก็จะปลูกข้าวบนดอยเขาเรียกข้าวดอยใช่ไหม
ใช่ข้าวดอยที่เป็นพันธุ์ข้าวดอย
เสร็จแล้วก็เป็น ใช้น้ำหยดก็คือให้เขามีน้ำบ้าง แต่นี้ช่วงนี้พอฝนตกเกือบทุกวันเนาะ
ใช่ใช่ จ้ะเราก็เลย
ก็เลยไม่ต้องใช้เลย
ก็เลยไม่ต้องใช้เลย แล้วก็พื้นที่ว่างทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
คืออาจารย์หมอเขียวมีดำรินะคะ
ค่ะ
ที่ที่จะให้พวกเราเนี่ยปลูกถั่ว
ค่ะ อือฮึ
คือถั่วกับข้าวอ่ะเป็นอาหารหลักเลยนะคะ
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยช่องว่าง ช่องว่างทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ช่องว่างทั้งหลายเนี่ย เอ่อ ถ้าเราได้คือการปลูกถั่วกับข้าวอ่ะ มันคือเป็นจริงๆแล้วมันคือไร่นาสวนผสมแหละ มันจะลดความเสี่ยง
ค่ะ
ถ้ามาลงแมลงใช่ไหมคะ เขากินพืชบางอย่าง เขาก็อาจจะไม่กินพืชอีกบางอย่าง
อืม
แล้วการที่ให้พืชหลายชนิดอยู่ด้วยกันเนี่ย มันต้องการธาตุอาหารที่ต่างกัน มันก็จะสมดุล balance เพราะบางตัวไอ้นี่เกิน
อืม
แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ตัวตัวเนี้ยไม่ชอบ ตัวนี้เกิน เป็นสิ่งที่พืชอีกชนิดหนึ่งขาด มันก็จะสมดุล นอกจากนี้เนี่ย ก็จะเห็นนะคะ ต้นพืชที่เราถอนขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แท้จริงแล้วอ่ะมันเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ
อืมค่ะค่ะ
บำรุงดินได้เป็นอย่างดีเลยเนาะไม่ต้องเอาไปทิ้ง
อืม
ไม่ต้องเอาไปเผานะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็วางไว้ตรงโคนโคนต้นเขา มันจะเป็นปุ๋ยพืชสดที่ทำให้พืชอะงอกงามได้อย่างเร็วเลย
อืม
ดัชนีที่จะบอกว่ามันเป็นปุ๋ยพืชสดที่มี ประโยชน์มากก็คือหญ้าโตเร็วใช่ไหมคะแปลว่าเขามี
อืม
พลังชีวิตที่สูงที่จะโตเร็ว
แล้ว
เมื่อเขา
ดูว่าหญ้าแข็งแรงด้วยใช่ไหม
ใช่เมื่อเอาเขามาบำรุงพืชเรา
อืม
<laughs> พืชเราก็จะแข็งแรงแล้วก็โตไวเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูก ถั่วพวกนี้เนี่ยมันก็คือเป็นการคุมพื้นที่ด้วยนะคะ ไม่งั้นหญ้ามันก็จะขึ้นเยอะเนี่ยค่ะที่เห็นไปเนี่ยพอดีว่าเราเราปลูกแต่ข้าวเรายังไม่ได้ปลูกถั่วเพราะตอนนั้นเวลาเรามีจำกัด
จะเป็น ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมันก็เลยมีที่ว่างเยอะที่ว่างเนี่ยพวกวัชพืชทั้งหลาย
ก็เลยมาขึ้นแทน
ก็เลยมาขึ้นแทนอ่าตอนนี้
อืม ดูสวยงามเหมือนเขียว
เขียวขจีอันนี้คือมายราบ
ขจีเลยเนาะแต่จริงๆวัชพืช มายาลาบเออ
อ่ากินได้ด้วย
แล้วเมื่อวานนี้ได้ยินว่าทำมายาลาบผัดมากินเป็นยังไงบ้างคะได้ทานทานกับเขาไหม
ได้ได้ทานได้ทานชิมอยู่ค่ะแม่ครัวอยู่แถวแถวนี้แหละ
เออเหรอคะรสชาติเป็นยังไงบ้าง
แล้ว ก็โอเคนะคะถ้าตอนแรกที่ไปชิมสด มันจะออกขมมันนะคะขมมันอาจารย์หมอเขียวบอกกินได้เอ่อเอามากินเป็นผักสดอะไรได้ทีนี้เอ่ออะเขาก็เอาไปลองผัดดูก็รสชาติดีโอเคใช้ได้เลยค่ะมันมันก็มันมัน
ค่ะ อือฮึ ต้องเป็นต้องเป็นมายาลาบอ่อนๆด้วยเนาะ
อ่อนๆยอดอ่อนๆ
เอออย่าไปกินแก่ๆนะแก่ๆหนามเยอะอืม
ใช่ใช่เดี๋ยวไปซูมดูก็ได้นะตรงยอดที่มันขึ้นมาสักประมาณ
นิดเดียวใช่ไหมคะ
สองเซนน่ะสองเซนเอาเท่านั้นแหละ
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนี้อย่างนี้นี่ถือว่าแก่แล้วหรือยังอย่างเงี้ย
เพราะเรามีเหลือเฟือ
เดี๋ยวนะมีไหมแถวเนี้ย
อ๋ออย่างนี้ยังใช้ไม่ได้นี่มันเล็กอยู่
อย่างนี้ ไหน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 อย่างนี้นี่กินได้หรือเปล่า
ยังไม่ได้ไม่ได้นี่อันอันเนี้ยยอดอย่างเงี้ยกินได้
อ่ายอดอย่างนี้กินได้เนาะนี่คืออย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ
อ่าแต่ที่ที่เรา ที่เราไปกินเนี่ยอยู่ตรงนู้นอ่าเดี๋ยวพาไปดู
ค่ะค่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูซิ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูเผื่อพี่น้องจะกลับไปกินนะ
อ่าเผื่อบ้านใครมีปัญหาเรื่องมายาลาบขึ้นเยอะนะคะ
อ่า
เพราะว่ามายาลาบนี้โตเร็วมากนะคะแล้วก็เป็นอุปสรรคในการทำเกษตรพอสมควรเนื่องจากว่า
โตเร็วมาก นี่
เวลาที่เขาโตเนี่ย หนามเขาแข็งแรงแล้วเวลาลงหืมเหยียบก็ยากถอนก็ยากนะคะอ๋อนี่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 เนี่ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วนี่อันนี้อ๋อนี่เหรอคะ
อ่านี่สวยๆเลยอันนี้
อ่านี่นะคะมายาลาบ
สวยๆเนี่ยเนี่ย อ่าแล้วเราก็เอาแค่นี้พอละอืมแค่นี้พอละ
อ่า นี่นี่เนี่ยอ๋อนี่เหรอคะอ่อนๆเรามานั่นเนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโตเกินไปเนี่ยก็จะมีหนามเนอะก็จะกินยากอีก
อ่อนๆเลยค่ะ เย็นๆเลย ใช่ใช่ จริงแล้วเขาคล้ายชะอมมากนะคะเนี่ยมีแง่งๆคล้ายชะอมเลย
อ้าวเหรอคะ อืมค่ะ
ค่ะก็ไปทานได้นะคะทานได้
นี่นะคะ
โอ้ยนี่เป็นพืชผักไร้สารพิษนะคะ
ค่ะเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบางทีเนี่ย บางครั้งเราก็เคยเอามาต้มแช่มือแช่เท้าด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตัวนี้นี่คือเขามีสรรพคุณลดอาการปวดเมื่อยด้วยหรือเปล่า
อืม ไมยราบด้วยมั้งคะ แล้วก็ตัวหนึ่งที่รู้
ค่ะ อ๋อรู้สึกบำบำรุงปอดไหม
ยาเป็นยาขับปัสสาวะ
อ๋อยาขับปัสสาวะแล้วก็เรื่องของทำให้ปอดโล่งด้วยไหม
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็ไปหาข้อมูลแบบนี้ได้จากใน Google นะคะ
ค่ะนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยนี่หญ้าเอ็นยืดป่ะคะเนี่ยไม่ใช่เนาะไม่ใช่วัชพืชเนาะ
นี่เป็นไม่ใช่ค่ะเป็นวัชพืช เป็นวัชพืช
เนี่ยค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะใช้ประโยชน์ได้หมดเลย ตรงนี้เป็น
ค่ะตรงนี้เป็นแปลงข้าวหมดเลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เป็นแปลงที่เรา
โอ้โห
เราเราแหวก เออเราปลูกข้าวแต่เนี่ยจะเห็นชัดเลยนะคะเราปลูก
ปลูกข้าวไว้ อ๋อว่าข้าวเริ่มโตแล้วเนาะ
เราปลูกข้าวโดยที่ยังไม่ได้คุมดิน
อือฮึ
คือถ้าเราปลูกข้าวกับถั่วคุมกันไปเนี่ย
ก็จะทำให้วัชพืชขึ้นไม่ได้
มันมันก็จะ เอ่อขึ้น
อ่า
แม้ว่ามันขึ้นได้อะมันจะขึ้นได้น้อย เพราะว่าถูกื
อ ม
ถูกถั่วของเราคุม
คุมอือฮึ
อ่า มันจะกำจัดง่ายด้วย แต่เนี่ยจะเห็นเลยค่ะ เป็นประสบการณ์พลึบเลย
บอกเลยนะว่าเขียวชะชอุ่มอย่างนี้
ใช่
หญ้าวัชพืชเนาะ
แหวกหาต้นข้าวไม่เจอ
อ๋อหาต้นข้าวไม่เจอ
เนี่ยเห็นหลอมแหลม
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยเราก็เอาประโยชน์ให้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ
อือฮึ
เมื่อเอ่อเกินกำลังละ
ก็ต้องปล่อยวางละ
ก็ต้องปล่อยวาง
อ่าเดี๋ยวพอมีกำลังก็
ปล่อยวาง เราก็เอาประโยชน์ได้
อ่า
ก็คือไถไปเลยนะคะ
เพราะจริงๆแล้วพอถึงเวลาแล้วเนี่ยพวกเหล่านี้ก็ยังเป็นปุ๋ยได้อยู่เนาะเพราะถ้าเกิดว่าเราเราอย่างที่คุณป้อมบอกถ้าเก็บประโยชน์ได้เนี่ย
ใช่ไถ ค่ะ ใช่ เนี่ยเราก็ไถไปเลยเป็นปุ๋ยพืชสุดชั้นเลิศเลย
อืม
<laughs> แล้วก็เอ่อพอ step ต่อไปเราก็จะปลูกเป็นถั่วเหลืองนะคะ แปลงนี้จะปลูกถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลืองอันนี้คือถ่ายนี่คือข้าวเอาด้วยไหมคะเนี่ยข้าวยังอยู่ไหมหรือว่า
ค่ะ ข้าวข้าวต้องเอาออกเลยค่ะเอาออกเลยค่ะ
ต้องเอาออกด้วยอ่า
เพราะว่ามันคุม
หมดแล้ว
มันมันต้องใช้พลังเยอะมากเนี่ยโอ้โห
ในการที่จะมาถอนเนาะ
ใช่ใช่ประเมินแล้ว
โอเค เขาเรียกว่าได้เรียนรู้ในแต่ละจุดละจุดก็คือมันเป็นวิชาการของนักเรียนวิชชารามของเราเนาะว่าโอเคเราในขณะที่เรามีกำลังเราทำแต่พอขณะที่เราไม่มีกำลังเราวางเนาะรู้แค่รู้พักนะคะ
ใช่ก็เรียนรู้ไป ค่ะ อืม ใช่ใช่ ถ้าถ้าเวลาเราพอกำลังเราพร้อม
อ่า ค่ะ
เราก็ลุย
ค่ะ
อ่า ถ้าไม่ได้เราก็วาง
อ่า
<laughs> ไม่ยาก
อ่านี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในยามเช้าของแปลงวิริยะนะคะอันนี้คือแปลงวิริยะจริงๆเนี่ยมันก็มีความหมายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าให้เราภาคเพียร
ค่ะภาคเพียร
ภาคเพียรทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน
ใช่ใช่
นะคะ ชื่อเห็นชื่อดีๆมากเลยนะคะในในแต่ละแปลงที่ที่อาจารย์ตั้งเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นแปลงวิริยะแปลงผาสุกแล้วมีแปลงอะไรคะ
มีแปลงผามีแปลงวิริยะ แปลงผาสุก
ค่ะ
แปลงเอ่ออนัตตา
พ้นทุกข์ อ่า
แปลงพ้นทุกข์ แปลงมีศีล แปลงปัญญาดี
อืม
เยอะแยะเลย
จะบอกว่าชื่อเหล่านี้เนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ให้เตือนสติในขณะที่ทำ
แล้วก็มีมรรค มรรคแปดองค์ค่ะ ใช่ เป็นกรรมฐานนะเป็นกรรมฐาน
แม่ เป็นกรรมฐานใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่าเคยเห็นป้ายที่ติดตามต้นไม้เนาะ
ค่ะ
พอเวลาเราอ่านเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นกรรมฐานในการเตือนสติเราอย่างแปลงวิริยะเนี่ย
อืม
ก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องภาคเพียร
ต้องภาคเพียร
ภาคเพียรทั้งทำกุศลและภาคเพียรทั้งเรื่องของการลดละกิเลสในตัวเราเนาะก็เรียกว่าทำไปล้างกิเลสไป
ใช่ จริง จริงๆแล้วกิเลสอ่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับพวกวัชพืชที่ขึ้นน่ะ
ใช่ใช่
นะคือแล้วมันก็มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กใช่ไหมคะถ้าเราถ้าเรารู้แล้วเราก็ไม่ทำเราเราก็ประมาทมันก็บะล่มเทิ่มเลยค่ะ
ถูกถูก อ่าค่ะ อ่า นี่เห็นไหม พอเรา ใช่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไปถอนหญ้าก็ได้ได้สภาวะแบบนี้เหมือนกันนะบอกโอ้นี่ไงถ้าเราปล่อยปละละเลยนะคือหมายถึงว่าอันเนี้ยคือกำลังเราไม่มีละ
อืม อืม อืม
กำลังเราไม่มีมันแต่มันก็ได้เห็นสู้ไม่ได้
ใช่เราจะสู้เขาไม่ได้เพราะกำลังเขาโตขึ้น
มันเยอะทำให้เราต้องที่เราที่เราลงทุนไปด้วยแรงกายแรงใจ
ใช่ อืม
ก็ถูกเอาไปด้วยเลยถ้ากับกิเลสกินหมดเลยทั้งคุมคุมไปเรียบร้อยเนาะแต่ถ้าอย่างเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ชัด อืม
อย่างเงี้ยเป็นหญ้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยถอนง่ายเนี่ยถอน
เนี่ยเราก็ถอนได้ อ่าเดี๋ยววิธีถอนเนี่ยเราจะถอนแบบนี้นะเทคนิคนี่
ใช้ อ่าเนี่ยฮะ อ่าเนี่ยค่ะ
ไปเอาที่ปลายเขานะเพราะตรงนี้เขาจะมีหนามจะเจ็บนะคะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ถอนง่าย
ค่ะ
เนี่ยปุ๊บเดียวถอนละ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าถอนรากถอนโคนนะกิเลสเนี่ยถ้าเกิดตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเราถอนรากถอนโคนก็ง่ายเนาะ
อืมถอนรากถอนโคน อืม ใช่ใช่
แต่พอไปอย่างนั้นเนี่ยลอง
ตัวใหญ่งั้นเราก็ต้องใช้อุปกรณ์
ลองไปใช้มือถอนสิจิ้มมือเราแล้วเพราะกำลังเขาเยอะกว่าเราแหละ
ก็ไม่ได้ ค่ะก็แปลว่ามันก็ลำบากในการที่ปล่อยให้มันโตมากใช่ไหมคะแล้วก็ไปโค่นเขาอะลำบาก
เนาะ ใช่ ใช่ ใช่
เนี่ยเราก็ทำ
นะคะเนี่ยอันนี้ใช้มืออย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ถอนได้ง่ายนะโดยไม่ต้องใช้ถุงมือด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นนี่เราใช้ถุงมือก็เกินกำลังเราด้วยเนาะ
ไม่ได้เลย เนี่ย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 สังเกตดูดีๆนี่
อ่าฮะ เนี่ยหนามเขาแหลมมากนะเนี่ยเนี่ยหาหนาม
หนามทั้งนั้นเลยหนามทั้งนั้นเลยต้องใส่ถุงมือ
อันนี้คือหนามแบบเบบี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนามใหญ่ๆนี่โอ้โหเราไม่สามารถที่จะลงไป
ใช่ ใช่
ทำอะไรมันเห็นชัดเลยนะว่าเปรียบเหมือนกิเลสจริงๆว่าพอเขามีกำลังเยอะนี่มันกลับมาทำร้ายเรานะ
ใช่ใช่
ทำร้ายเห็นไหมคะทำร้ายแปลงข้าวทำร้ายถ้าเป็นกิเลสก็คือทำร้ายตัวเราเองนั่นแหละเพราะเขากำลังเยอะละ
ค่ะ มันก็คือเบียดเบียนตัวเราเบียดเบียน่ผู้อื่นที่เหมือนตรงกับที่อาจารย์หมอเขียวสอนเลยนะคะว่าเอ่อถ้าเราประมาทอ่ะ
ใช อืม ค่ะ อืม
กิเลสมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ย ใช่ไหมแบบตอนเนี้ยตอนตอนมันเป็นต้นแค่เนี้ยเราไม่จะไม่ไม่กำจัดมัน
<laughs> ไม่ต้องใช้กำลังเยอะเขาเรียกว่าใช้กำลังเล็กน้อยนะคะในการแค่สัมผัสเบาๆก็บางทีก็ติดออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไมเราถึงจะต้องมาปฏิบัตินะคะก็คือที่อาจารย์หมอพาพาทำหรือว่าพ่อครูก็คือใช้ตามหลักพระพุทธเจ้าเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อืม อืมใช่
ก็คือ ทุกอย่างเนี่ย
ที่ที่อาจารย์บอกอะว่ากิเลสแม้น้อยก็เหม็นมากคืออันนี้แหละ
ค่ะ อืมอืม
คือมันเห็นอุ้ยตายต้นนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวน่า
อ่าเลี้ยงมันไว้หน่อยแต่นี้พอมันโตมาปุ๊บเนี่ยมันหงำหัวเราไปเรียบร้อยแล้ว
เออมัน มันมันมันยังเอ็นดูอยู่
อ่า
ถ้าจะเอาเปรียบเทียบกับที่อุปมาอุปไมยกับที่อาจารย์หมอเขียวสอนนะคะเอ่อมันก็คือว่า เราไม่เห็นทุกข์อะเราเราไม่เรายังเห็นสุขอยู่
อืม
สุขในกิเลสอันประมาณน้อยแต่เราไม่มองไม่เห็นทุกข์มหาศาลที่อยู่ข้างหน้า <laughs> นั่นคือทุกข์มหาศาล
<laughs> อ่ะเนี่ยมองนะเห็นเขียวเขียวเห็นไหมหลอกล่อเราด้วยความเขียวชอุ่มเนาะว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองแต่จริงๆแล้วถามเลยเถอะว่า
ใช่ไหม เออเห็นไหม เออ
แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกถ้าเราเก็บประโยชน์ได้เห็นไหมคะว่าถ้าเราสามารถที่จะล้างกิเลสได้
อืม อืม
เราวางใจได้ เราก็เอาเขามาเป็นปุ๋ย
อืม
อันนี้กิเลสก็เหมือนกันเนาะเพราะถ้าเราล้างได้มันกลับมาเป็นพลังของเราทั้งหมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะคะ
เนี่ยมันก็เอาประโยชน์ให้ได้
โอเคเลยโอ้ธรรมะ สนทนาธรรมยามเช้าวันนี้นะคะจากแปลงข้างแปลงวิริยะนะคะ
แปลงวิริยะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณคุณป้อมมากนะคะ
ขอบคุณค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะอนุโมทนานะคะ ก็เป็นบรรยากาศให้ให้เห็นกันในยามเช้านะคะ
<laughs>
วันนี้ก็รายงานประมาณเท่านี้นะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เนี่ยเรามีรายละเอียดตรงนู้นที่ยังไม่ได้ยังถอนไม่หมดนะ เนี่ยตรงนู้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถอน